เราจะมาทำพัดกันตรงนี้นะ คะ
Go, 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 go,
ก็ เอาไปเร็วไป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 สวัสดีครับ
go. สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรครับ
อัมพา
ทำพัดเก่งมาก เดี๋ยวเอริกมาทำพัดกันเนาะ เราอยู่ที่นาโอวาชิจังหวัดซากะกันนะคะ แล้วก็จะพาเอริกมาทำพัดกันด้วย เอริก are you ready?
Go!
เอริกครับ เดี๋ยวเราไปเลือกสีกระดาษกันครับทำพัด
ที่ก็อะไร
อยู่ข้างหลังครับไปเราどれにしようかな。これに貼るんだよ、エリック。どれにする？
はい、この色が好き？じゃあ1枚ください。
この色?1。はい。
はい。
次はどれにする？
あとどれが好きかな。
どれにする？
これ。
あとは
あとどの色が好きかな。うん、これね。
これ
はい。
ピンク。
ピンク。
อันนี้เป็นตัวอย่างพัดนะคะ ตัวอย่างพัดที่เขาเอามาให้ดูว่าหลายๆคนทำอะไรยังไงทำลายอะไรกันบ้างนะคะ ดู
これ
はい。
นี่เขาเรียก
ね。
กระดาษนี้เรียกว่าวาชินะคะ
ハサミでちぎると、
นี่ชิกิรุแปลว่าฉีกนะคะ
こう丸だったら丸にこうイメージしたら丸くこうね。
โอ้
これを貼り
これは面とか白だ。
付けていくとこういう形、ふわふわっとした。これが和紙らしさが出てるってわかりますか？
โอ้ก็จะดูเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นแบบว่า
ふわふわっと繊維がね。で、
บานๆตรงนี้นะคะ
貼るコツとしましては、
この。
まずこのハケに
อ่ะลองก่อนนะคะ
糊をつけて、
อ๋อ
で、貼りたいところに糊をつけてから和紙を貼るっていう風にした方がお手手が汚れにくくていいと思います。はい。では、もうしましょうかね。
จงจง นี่ค่ะ はいอันนี้จงจงจง
<laughs>
ปึ๊บเห็นไหมโอ้ปึ๊บทำของเขา
Little A.
เอาอยากทำเองโอเค เยอะไปหรือเปล่าเอริก พอหรือยังคะ ยังเหรอคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นลายฟูจินะคะ ลายฟูจิ เอริกกำลังทากาวอยู่ เอาเปียกหมดเลย เยอะไปหรือเปล่าเอริก พอหรือยังคะ ยังเหรอคะ อันนี้เป็นสีที่เมื่อกี้เอริกเลือกมานะคะ 3 สีเป็น main แล้วตรงนี้เราสามารถจะเอามาแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ เขาบอกนะคะ
に、
次。
จิกิ
綺麗に皮をね、取ってくれる。
จะฉีกเป็นอะไรคะ จะฉีกเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ จะฉีกก็ได้ จะตัดก็ได้ ถ้าตัดคุณแม่ขอตัดนะ โอเค เอริกฉีกไป พอแล้ว <laughs> กาวพอแล้ว ฉีกเลยครับ ฉีกเลย เอริกฉีกเลย โอ้โห เอาแปะเลย แปะเลยครับ แปะเลย
ピンクがいい。
ピンクがいいやどうぞทำเร็วมาก อาร์ตมากลายอะไรคะเนี่ย เอาตรงนี้มันเลยอะครับ เอริก มันเลยอะ เอริกต้องฉีกให้มันเล็กนิดนึงนะ ฉีกให้มันเล็กนิดนึงอย่างนี้ นี่คุณแม่ช่วยทำให้ดู ฉีกให้มันเล็กนิดนึงจะได้พอดีเห็นไหม พอแล้วนี่พอแล้ว เอามาแปะตรงนี้ครับไป คือเอริก คุณแม่รู้แล้ว เอริก enjoy แค่ทากาวใช่ไหมเนี่ยโซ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 โจจืโจจืเอริกเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว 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 มาโชว์สิจ้าจ้าคานเซ่ เสร็จแล้วค่ะ
だおかきしてないよ。
โอ้ยก็กีมาต้าตัวเดมาดาต้องให้มันแห้งก่อนอีกมันยังเปียกอยู่ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วนะคะเอริกสวยมากเลย นี่เป็นผลงานของคุณแม่และเอริกนะคะ วันนี้ก็สนุกกันมากๆเลย เดี๋ยว ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวจะมาใส่ข้อมูลไว้ข้างล่างนี้นะคะそれでは
またね。
เย่またね From now, Eric, we're gonna speak in English, okay?
Okay.
Eric, this is a bag.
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 Papa, can you carry my bag a little bit?
Can you carry Mama's bag? Okay.
Thank you.
You should.
เดี๋ยวไปหา
หาใครคะ
teacher.
What is your name?
And Amy.
Eric?
Yes.
I'm getting in.
Can you? Okay. <laughs> Papa, too small. Papa, too small.